มีวิกฤตหลากหลายประการทำให้มหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกอย่างอเมริกาณวันนี้อยู่ในสภาวะที่ถดถอยอย่างมากถ้าชนชั้นนำของอเมริกาและชาวอเมริกันยังหลงอยู่ในวังวนและวัฏจักรแห่งความเสื่อมแบบเดิมๆแสงสว่างของอนาคตของอเมริกามหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกคงต้องริบหรี่ลงทุกๆทีเราเห็นได้ว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับคนอเมริกันก็จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยได้เช่นกัน ท่านผู้ชมคงจะได้ฟังรายการสนธิเล่าเรื่องที่ผมออกอากาศสดทางช่อง YouTube sondhitalk ในช่วงทุกเช้าวันจันทร์และวันพุธหลังอาหารเช้าแล้วถ้าท่านผู้ชมได้รับฟังแล้วทราบคงต้องรู้ว่าผมเป็นคนที่อยู่อเมริกามานานเกือบ10 ปีทั้งเรียนหนังสือและทำงานหลังจากกลับมาทำงานที่เมืองไทยสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วผมก็กลับไปลงทุนทำธุรกิจในอเมริกาอีกหลายธุรกิจทำให้ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของอเมริกาในรอบ 50-60 ปีอเมริกาวันนี้ไม่เหมือนเมื่ออเมริกาสมัยผมไปเรียนและทำงานอยู่มีความเปลี่ยนแปลงมีความเสื่อมถอยมีวิกฤตหลากหลายประการทำให้มหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกอย่างอเมริกาณวันนี้อยู่ในสภาวะที่ถดถอยอย่างมากและป่วยไข้ยังไม่เคยมีมาก่อนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังในเรื่องวิกฤตและความเสื่อมถอยอเมริกาด้านหนึ่งไปแล้วคือปัญหาคนไร้บ้านตั้งแต่รายการตอนที่ 221 ปลายปีที่แล้วซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นปัญหาที่เกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับปัญหาเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของอเมริกาที่สะท้อนเห็นอย่างชัดเจนว่าการคุยโวโอ้อวดว่าตัวเองเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกของบรรดาผู้นำนักการเมืองอเมริกานั้นจริงๆแล้วเป็นแค่ภาพลวงตาเพราะในความเป็นจริงแล้วอเมริกากำลังเผชิญวิกฤตใหญ่รุมเร้ารอบด้านวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังแบบง่ายๆว่ามันมีวิกฤต 15 ประการที่อเมริกากำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นมีอะไรบ้างท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองฟังดูและเอาไปตรึกตรองเอาไปคิดดูว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะยังมีคนอีกหลายคนที่ยังโง่ดักดานยังยึดติดกับภาพเก่าๆยังเชื่อในภาพในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเชื่อในเรื่อง American Dream ความฝันอเมริกาเชื่อในภาพลวงตานับถืออเมริกาเป็นพ่อทำอะไรก็ดีไปหมดทำอะไรก็ถูกหมดตดออกมายังชมว่าหอมแต่คนพูดที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ด้อยปัญญาเพราะไม่รู้เลยว่าในความเป็นจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นและอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนี่คือความจริง 15 ประการที่น่าตกตะลึงเกี่ยวกับความเสื่อมทรุดของอเมริกาเรามาไล่ดูทีละข้อนะครับประการแรกเรื่องระเบิดเวลาเรื่องหนี้สาธารณะความเสี่ยงจากสถานการณ์หนี้สาธารณะหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า public debt ที่เหมือนระเบิดเวลาและเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อเสถียรภาพทางการเงินของประเทศอเมริกาอย่างรุนแรงปัจจุบันท่านผู้ชมครับสถานการณ์เงินคลังคงคลังของอเมริกากลางรัฐบาลกลางอเมริกาอยู่ในภาวะถังแตกเลยนะครับเหลือต่ำกว่า 38,800 ล้านบาทน้อยกว่าทรัพย์สินมหาเศรษฐีบางคนอย่างนายเบอร์นาร์ด อาร์โนประธานบริษัท LVMH ที่ลูกชายคือแฟนของลิซ่าเหล่านั่นเองเขาเป็นเจ้าของสินค้าแฟชั่นแบรนด์หรูระดับโลกเขามีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิประมาณ 193,000 ล้านดอลลาร์เซกขณะเดียวกันตัวเลขหนี้สาธารณะของอเมริกาก็พุ่งทะลุไปจนถึง 34.7 ล้านล้านดอลลาร์หรือราว 1,270 ล้านล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วทำให้ทุกปีงบประมาณต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยดังกล่าวสูงถึงกว่านะฮะ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้ยังมีคาดการณ์ว่าภาระหนี้สาธารณะสหรัฐจะสูงเพิ่มขึ้นถึง 150% ของ GDP ภายในปีอีกไม่ก็ 3-4 ปีข้างหน้าหรือในส่งผลให้ผลเกิดกับผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐอย่างรุนแรงด้วยเหตุนี้จึงมีคาดการณ์ว่าภายใน 10 ปีข้างหน้าการขาดดุลประจำปีจะเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าขณะที่รายได้รวมของประเทศสหรัฐจะหดหายส่งผลถึงพันธบัตรสหรัฐจะมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือสถานการณ์ของเงินดอลลาร์จะเสื่อมค่าจากกระบวนการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์รวมไปถึงการสิ้นสุดของยุคเปโตรดอลลาร์ที่ผมพูดไปแล้วนะฮะซึ่งเป็นเปโตรดอลลาร์คือการใช้เงินดอลลาร์เพียงสกุลเดียวในการซื้อขายพลังงานฟอสซิลทำให้ประเทศต่างๆในโลกหันไปลงทุนอย่างอื่นมากขึ้นเช่นทองคำเงินสกุลหลักอื่นๆยังไม่นับรวมกับการที่นักการเมืองอเมริกาหาเสียงไว้ว่าจะแบกรับค่าใช้จ่ายเรื่องเงินประกันสังคมค่ารักษาพยาบาลผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสหาเสียงไว้ว่าจะมีกองทุนบำเหน็จบำนาญเจ้าหน้าที่ของรัฐหาเสียงไว้ว่าผลประโยชน์ทหารผ่านศึกและหนี้สาธารณะอื่นๆซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าทำจริงๆจะเป็นภาระต่องบประมาณสูงถึงปีละหลายสิบล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้ารัฐบาลสหรัฐต้องลดการใช้จ่ายเงินตัดเงินบำนาญผู้ประกันตนหรือตัดบริการประกันสุขภาพของประกันสังคมซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคเดโมแครตจะส่งผลกระเทือนอย่างรุนแรงทางการเมืองขณะที่งบใช้จ่ายของรัฐบาลสหรัฐแทนที่จะใช้ไปเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศหรือประชาชนสหรัฐแต่กลับสิ้นเปลืองไปกับโครงการที่ไม่มีประสิทธิภาพเช่นงบประมาณด้านทหารป้องกันประเทศที่ยังส่งเสริมการทำสงครามทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นยูเครนหรือในตะวันออกกลางก็จะเร่งให้หนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นทำให้เศรษฐกิจภายในของอเมริกานั้นต้องตกต่ำลงไปเรื่อยๆขณะเดียวกันปัญหาภาวะเงินเฟ้อของอเมริกาก็สูงอย่างต่อเนื่องราคาสินค้าและบริการที่จำเป็นพุ่งสูงขึ้นในอัตราที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นในรอบหลายทศวรรษส่งผลให้กำลังซื้อประชาชนลดลงประมาณเกือบ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคนนับตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 เมื่อ 3 ปีที่แล้วครอบครัวส่วนใหญ่ต้องดำรงชีวิตในแต่ละวันอย่างยากลำบากประการที่ 2 การระบบการศึกษาที่ล้มเหลวและวิกฤตของแนวคิดสินเชื่อเพื่อการศึกษาแม้ว่าอันดับโลกของมหาวิทยาลัยในสหรัฐยังอยู่ในกลุ่มหัวแถวของโลกไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยอย่างเช่น Harvard MIT Princeton Stanford Columbia หรือบรรดามหาวิทยาลัยกลุ่ม Ivy League ทั้งหลายแต่ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าระบบการศึกษาในอเมริกานั้นกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างหนักปัจจุบันระบบการศึกษาในอเมริกานั้นมีประสิทธิภาพต่ำลงเเรื่อยๆโดยคุณภาพนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์และการอ่านต่ำมีเพียง 29% ของนักเรียนเกรด 4 และ 20% นักเรียนเกรด 8 เท่านั้นท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่า 20% เองที่สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ระดับความสำเร็จการศึกษาลดลงทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่าระบบการศึกษาล้มเหลวถดถอยทั้งก่อนและหลังโควิด -19 เกิดปัญหาการเข้าถึงการศึกษาระดับอุดมศึกษาสำหรับคนที่มีรายได้น้อยและปานกลางขณะที่ค่าเล่าเรียนที่สูงขึ้นเป็นภาระการศึกษาและครอบครัวบีบให้คนสหรัฐเป็นหนี้ Student Loan เหมือนหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาของไทยหรือกยศ.สูงขึ้นเรื่อยๆโดยปัจจุบันนั้นมีม็อบมีคนสหรัฐที่เป็นหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษามากกว่าท่านผู้ชมพร้อมมาอย่าง 45 ล้านคนยอดหนี้เงินกู้เพื่อการศึกษาคงค้างสูงถึง 1.7 ล้านล้านดอลลาร์ราวๆ 63 ล้านล้านบาทส่งผลให้โดยเฉลี่ยแล้วชาวสหรัฐเป็นหนี้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาแต่ละคนมีหนี้สูงถึง 37,691 ดอลลาร์คนละเกือบ 1,400,000 บาทเลยทีเดียวเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าทางการศึกษาการใช้ชีวิตและความก้าวหน้าในการงานสำหรับชาวสหรัฐหลายล้านคนนอกจากนี้แล้วการขาดโครงสร้างลดหนี้หรือพักชำระหนี้ที่มีประสิทธิภาพทำให้ปัญหานี้รุนแรงขึ้นซึ่งเรื่องหนี้การศึกษาของเมืองไทยก็กำลังรุนแรงขึ้นไม่น้อยเช่นกันประการที่3ท่านผู้ชมครับปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยคนจนที่เพิ่มขึ้นแบบรวยกระจุกจนกระจายในอเมริกาที่เป็นภัยคุกคามทางเศรษฐกิจชนชั้นกลางกำลังหดตัวความมั่งคั่งกระจุกตัวเพิ่มขึ้นในกลุ่มคนรวยเพียงหยิบมือเดียวขณะที่คนอเมริกันส่วนใหญ่ยากจนลงต้องเผชิญกับรายได้ที่ซบเซาหรือลดลงมีความไม่เท่าเทียมกันของรายได้ทำให้เกิดภาวะการหดตัวลงของกลุ่มชนชั้นกลางจากปี 2514 คศ 1971 มีสัดส่วนคนชั้นกลางท่านผู้ชมรู้มาตั้ง 61% ผ่านไปแล้ว50 ปีมาถึงปีนี้ปี 2564 และ2 คศ 2021 สัดส่วนชนชั้นกลางลดลงเหลือเพียงแค่ 50% ขณะที่ปีที่แล้วดัชนีชี้วัดคืออัตราการเป็นเจ้าของบ้านของชาวสหรัฐลดลงหรือพูดตามภาษาชาวบ้านคือคนไม่มีปัญญาซื้อบ้านต้องไปเช่าบ้านอยู่อย่างมากขึ้นช่องว่างระหว่างคนรวยและคนส่วนใหญ่ที่ยากจนลงทำให้เกิดความแตกแยกทางสังคมเศรษฐกิจที่แย่ลงและรุนแรงขึ้นประการที่4ท่านผู้ชมครับการสูญเสียอัตลักษณ์ของชาวอเมริกันแนวคิดและจิตวิญญาณในเชิงความรักชาติกำลังถดถอยลงในหมู่คนอเมริกันรุ่นใหม่ที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องล้าหลังและการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ทำให้ความตึงเครียดทางเชื้อชาติเพิ่มมากขึ้นในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ประเด็นเหล่านี้ส่งผลให้เกิดสภาวะสังคมอเมริกันที่แตกแยกและกำลังล่มสลายจากการสำรวจของสำนักสำรวจสำมะโนประชากรสหรัฐอเมริกาคาดว่าภายในปี 2592 หรือคศ 2050 อีก26 ปีข้างหน้าชาวอเมริกันที่มีเชื้อสายลาตินอย่างเช่นพวกเม็กซิกันเชื้อสายแอฟริกันเชื้อสายเอเชียรวมถึงชนกลุ่มน้อยอื่นจะกลายเป็นประชากรส่วนใหญ่ของอเมริกากินสัดส่วนถึง 54% ส่วนคนผิวขาวจะลดลงเหลือแค่ 46% ตอนนี้ชาวอเมริกันประมาณ 42% เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ดีสำหรับประเทศในขณะที่ 35% เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนประชากรดังกล่าวนั้นจะส่งผลในเชิงบวกขณะเดียวกันมีการคาดการณ์ว่าอีก 10 ปีข้างหน้าหรือ 2577 ชาวอเมริกันที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปจะมีจำนวนมากกว่าผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ 56% มองว่าเป็นผลเสียต่อประเทศเรามาดูข้อที่ 5 กันนะครับความล่มสลายของความไว้วางใจต่อสถาบันหลักและระบบการเมืองท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุกคามและอันตรายที่สุดต่อเศรษฐกิจการเมืองของสหรัฐคนอเมริกันส่วนใหญ่สูญเสียความไว้วางใจในรัฐบาลกลางโดยที่มีความไม่พอใจปรากฏชัดในการสำรวจความคิดเห็นและการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีระหว่างนายโจไบเดนของพรรคเดโมแครตกับนายโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันคนอเมริกันจะอยู่ในภาวะที่ไม่เชื่อ และเบื่อหน่ายนักการเมืองไม่ได้ต่างกับคนเมืองไทยเลยนะครับองค์กรเศรษฐกิจและสื่อมวลชนที่ไม่ซื่อตรงต่อวิชาชีพเหมือนเมืองไทยเลยครับระบบการเมืองล่มสลายทำลายความเชื่อมั่นในนโยบายและสถาบันทางเศรษฐกิจของประเทศก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจรุนแรงขึ้นฟังดูแล้วคนอเมริกันก็มีอารมณ์และความรู้สึกเหมือนคนไทยแบบนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะท่ามกลางความปัญหาทางการเมืองที่มีการแบ่งขั้วอย่างรุนแรงมันเกิดลัทธิชาตินิยมอย่างสุดโต่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสังคมที่ล้าสมัยคนอเมริกาส่วนใหญ่เริ่มมีความคิดสุดโต่งและโดดเดี่ยวมากขึ้นจากมุมมองทางการเมืองส่งผลให้มีการแตกแยกและเกลียดชังเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวขณะเดียวกันค่านิยมทางศีลธรรมในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากก็ได้เพิ่มความตึงเครียดกับปัญหาสังคมและเศรษฐกิจกราฟข้างล่างผมชี้ให้ดูนะฮะว่านับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาผ่านเหตุการณ์ยุคสงครามเย็นสงครามเวียดนามวิกฤตน้ำมันสงครามอ่าวเหตุการณ์91วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปัจจุบันความเชื่อมั่นท่านผู้ชมครับของสาธารณชนชาวอเมริกาต่อรัฐบาลนั้นตกต่ำมาในระดับที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์กว่า 40 ปีข้อที่ 6 ความตึงเครียดจากสงครามความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและข้อพิพาททางการค้าประเด็นนี้ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจกว้างขวางเกิดการกีดกันทางการค้าการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและศักยภาพการทำสงครามของกองทัพแต่ละฝ่ายทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจขัดขวางตลาดโลกส่งผลกระทบต่อตลาดเพราะราคาสินค้าโภคภัณฑ์นั้นได้พุ่งสูงขึ้นข้อที่ 7 ภาระหนี้ครัวเรือนระดับสูงทำให้คนอเมริกันจมอยู่ในทะเลหนี้หนี้เหล่านี้รวมทั้งหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อรถยนต์หนี้บ้านเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาทำให้เกิดวงจรเงินอุบาทเกิดปัญหาเบี้ยวหนี้เพราะอัตราดอกเบี้ยโหดที่เพิ่มสูงขึ้นหนี้บัตรเครดิตสูงขึ้นถึง 23% หนี้บัตรเครดิตยอดรวมแล้ว1ล้านล้านดอลลาร์เยอะมากครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่รู้สึกกดดันที่ต้องพึ่งพาสินเชื่อประเภทนี้มากขึ้นเพื่อให้มีเงินใช้แต่ไม่พอจ่ายหนี้กระทบต่อต้นทุนการให้บริการปริมาณหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นซึ่งจะจำกัดการออมและการลงทุนประการที่ 8 ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมปัญหาตลาดราคาบ้านพุ่งสูงขึ้นก่อให้เกิดวิกฤตคนไร้บ้านตลาดที่อยู่อาศัยกลายเป็นพรมแดนที่ไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับคนอเมริกันจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจากราคาบ้านที่พุ่งสูงขึ้นจากการเก็งกำไรทำให้ราคาบ้านที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยที่สูงเพิ่มขึ้นก็เป็นอุปสรรคต่ออุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ส่งผลให้ธุรกิจหยุดชะงักลูกหนี้ไม่มีปัญญาผ่อนส่งได้ขณะที่ราคาค่าเช่าบ้านก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกันประเด็นนี้ส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมบางครอบครัวต้องตกอยู่ในภาวะไร้ที่อยู่อาศัยกลายเป็นคนไร้บ้านเร่ร่อนนอนริมถนนอัตราการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์เพิ่มขึ้น 10% ในปีที่ผ่านมาส่งสัญญาณความไม่มั่นคงที่เพิ่มขึ้นในตลาดที่อยู่อาศัยอัตราการจำนองที่สูงขึ้นและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจสุขคุกคามผลักดันครอบครัวให้จนลงจำนวนมากกลายเป็นคนไร้บ้านเร่ร่อนตามท้องถนนขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับตามเมืองต่างๆในสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับการอพยพย้ายถิ่นจำนวนมากเกิดปรากฏการณ์ตามหัวเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันออกอย่างเช่นนิวยอร์กไปจนถึงฝั่งตะวันตกอย่างเช่นซานฟรานซิสโกหรือลอสแองเจลิสกระจายไปทั่วอเมริกาเมืองเหล่านี้กำลังเผชิญปัญหาอาคารสำนักงานธุรกิจที่ว่างเปล่าไม่มีคนเช่าส่งผลให้รายได้จากภาษีลดลงนำไปสู่การลดงบประมาณและลดการให้บริการสาธารณะเช่นมีงบประมาณน้อยลงสำหรับความปลอดภัยสาธารณะหรือตำรวจการคมนาคมเพื่อการศึกษา รถบัสที่ต้องลดจำนวนลงทำให้เมืองเหล่านี้นับวันยิ่งไม่น่าอยู่อาศัยเหมือนเดิมอีกต่อไปประการที่9ท่านผู้ชมครับปัญหาการพึ่งพาโครงการสวัสดิการของรัฐบาลและค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแพงขึ้นอย่างมหาศาลจำนวนคนอเมริกาที่ต้องพึ่งสวัสดิการรัฐมากเป็นประวัติการณ์โดยชาวอเมริกัน 81 ล้านคนลงทะเบียนใน Medicaid หรือโครงการรักษาพยาบาลที่มุ่งช่วยเหลือคนยากจนผู้มีรายได้น้อยและคนพิการ ตั้ง 81% 81 ล้านคนท่านผู้ชมประชากรอเมริกามี300กว่าล้านคนพูดง่ายๆว่ามีอยู่ประมาณนะ81 ล้านคน300กว่าล้านนี่ร่วม3เกือบ 30% นอกจากนี้ชาวอเมริกันอีก41 ล้านคนคิดเป็น 12.4 ของประชากรยังลงทะเบียนเพื่ออะไรท่านผู้ชมขอสแตมป์อาหารที่อเมริกาเขามีระบบ food stamp คนจนไม่มีข้าวกินลงทะเบียนขอสแตมป์อาหารเขาก็จะให้เพื่อไปเบิกอาหารตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้ปัญหาสำคัญของวิกฤตครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะคนแก่ยุคเบบี้บูมจำนวนมากเกษียณอายุในจำนวน เกือบ1 ใน 3 ไม่มีเงินออมเพียงพอที่จะใช้นานไปถึง 10 ปี และประมาณของ 40% ของครอบครัวชาวอเมริกันที่มีผู้สูงวัยอายุ 65 ปีขึ้นไปต้องพึ่งพาเงินประกันสังคมเป็นรายได้หลักส่งผลให้จำนวนผู้รับเงินบำนาญประกันสังคมมากกว่าท่านผู้ชมครับคนทำงานจ่ายภาษีเอาเงินเข้ากองทุนเนื่องจากเป็นโครงสร้างทางสังคมของอเมริกาที่เปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมสูงวัยมากขึ้นเรื่อยๆสวนทางกับอัตราการเกิดที่ต่ำประชากรทำงานวัยสหรัฐที่ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ความวิตกกังวลของผู้มีอายุ 50 ปีก็ห่วงกังวลอนาคตระบบประกันสังคมและแผนรับบำนาญแบบเดิมท่านผู้ชมรู้ไหมกำลังพังทลายก่อนเกษียณสวัสดิการประกันสังคมทั้ง Medicaid คือทางสุขภาพและ Medicare อาจจะถูกตัดได้รับเงินบำนาญไม่ครบหรือไม่ได้รับเลยก่อนการล้มละลายของโครงการสวัสดิการประกันสังคมที่รัฐไม่สามารถชำระหนี้ของระบบประกันสังคมในระยะยาวจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าคนอเมริกันวัยกลางคนระหว่าง 45-65 ปีจำนวนไม่น้อยกำลังเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายว่าถ้าคุณต้องเกษียณอายุขาดเงินออมเพียงพอที่จะรักษามาตรฐานการครองชีพหลังเกษียณวิกฤตนี้คุกคามแผนการใช้ชีวิตเกษียณในช่วงปีทองของเขาเพราะสำนักงานประกันสังคมสหรัฐที่เขาเรียกว่า Social Security Administration ได้เปิดเผยว่าเงินกองทุนประกันสังคมที่จ่ายให้ Medicare และ Medicaid ต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นมีแนวโน้มจะหมดลงในปี 2578 หรืออีก 11 ปีข้างหน้าเท่านั้นนะฮะจะเห็นได้ว่าสถานการณ์นี้แทบจะไม่แตกต่างจากกองทุนประกันสังคมของไทยเลยข้อที่ 10 ปัญหาการจ้างงานซบเซาเงินเดือนและค่าจ้างไม่ได้รับการปรับขึ้นปัจจุบันอัตราการว่างงานในอเมริกาอยู่ที่ 4% ยังสูงกว่าแต่ก่อนระบาดโควิด -19 ขณะที่การเติบโตของค่าจ้างยังคงซบเซาบริษัทต่างๆลดการใช้แรงงานหรือลดชั่วโมงการทำงานการจ้างงานชั่วคราวปรับลดลงบ่งชี้ถึงสภาพการจ้างงานโดยรวมที่ลดลงขณะเดียวกันค่าครองชีพที่สูงขึ้นทำให้ผู้บริโภคต้องเลือกจ่ายเฉพาะสิ่งจำเป็นไม่ก่อให้เกิดการหมุนเวียนระบบการค้าซึ่งบ่อนทำลายเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอีกทั้งค่าเบี้ยประกันรถยนต์ก็เพิ่มขึ้นผู้ขับขี่รถยนต์จำนวนมากขึ้นไม่สามารถจ่ายค่าคุ้มครองที่เสี่ยงต่อผลทางการเงินและกฎหมายแนวโน้มนี้อาจจะส่งผลกระทบกระเทือนอุตสาหกรรมยานยนต์และเศรษฐกิจในวงกว้างจะทำให้เกิดความเครียดทางการเงินสำหรับบุคคลและธุรกิจที่เกี่ยวพันกันท่านผู้ชมครับการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานที่เกิดจากโรคระบาดเมื่อ 3 ปีที่แล้วยังคงมีอยู่ทำให้เกิดการขาดแคลนสินค้าที่จำเป็นและเพิ่มต้นทุนการขนส่งให้กับธุรกิจและผู้บริโภคชาวอเมริกาประการที่ 11 ท่านผู้ชมครับปัญหาใหญ่ของการแพร่ระบาดยาเสพติดและการเสพยาเกินขนาดในอเมริกาได้พุ่งสูงขึ้นก่อให้เกิดอาชญากรรมที่ร้ายแรงมากเป็นประวัติการณ์ในสหรัฐมีคนตายมากกว่า 108,000 รายต่อปีท่านผู้ชมเชื่อไหมเฉลี่ยคนอเมริกันตายวันละ 130 ศพจากปัญหาอาชญากรรมเนื่องจากคนชาวอเมริกันเกือบ 49 ล้านคนท่านผู้ชมครับติดยาเสพติดไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่จำเป็นผู้ตกเป็นเหยื่อต้องเสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาดเพิ่มขึ้นถึง 137% ปัญหาอาชญากรรมที่ระบาดในเมืองใหญ่ๆที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเช่นอะไรไหมท่านผู้ชมจี้ปล้นชิงทรัพย์ปล้นขโมยรถฆ่าข่มขืนทำร้ายร่างกายขโมยของในห้างร้านซึ่งต้องใช้กุญแจโซ่ล่ามล็อกตู้ขายสินค้าบางรายการต้องใส่กล่องพลาสติกล็อกไว้ป้องกันขโมยตามห้างร้านหัวเมืองต่างๆซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยทำให้เกิดบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวในชีวิตประจำวันและรู้สึกไม่ปลอดภัยกระจายไปทั่วชุมชนคุกคามคุณภาพชีวิตของคนอเมริกันประการที่ 12 ปัญหาประชากรลดลงและอัตราความยากจนของเด็กสูงขึ้นอัตราการเกิดต่ำในอเมริกาถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 45 ปีนับตั้งแต่ปี 2522 ในปีที่แล้วอเมริกามีทารกเกิดใหม่น้อยกว่า 3.6 ล้านคนเรื่องนี้กำลังส่งผลกระทบต่อโครงสร้างประชากรนโยบายเศรษฐกิจและความสมดุลของอำนาจใหม่จำเป็นต้องจัดระเบียบสังคมใหม่ซึ่งมหาเศรษฐีเจ้าของ Tesla SpaceX อย่างอีลอน มัสก์เคยเตือนว่าการลดลงประชากรคือภัยคุกคามต่อมนุษยชาติขณะที่อัตราความยากจนของเด็กพุ่งสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อประชากรเด็กจำนวนเกือบ 9 ล้านคนหรือว่า 12.4% มีภาวะความเป็นอยู่ที่ยากจนย่ำแย่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อการศึกษาและด้านสุขภาพเด็กรวมถึงโอกาสในอนาคตนอกจากนี้ครอบครัวคนจนยังขาดเงินออมทำให้ครัวเรือนเสี่ยงอยู่ไม่รอดในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและก่อปัญหาทางศีลธรรมเสื่อมโทรมเป็นภัยคุกคามต่อสังคมข้อที่ 13 ความไม่มั่นคงของตลาดแรงงานจากการเปลี่ยนแปลงไปสู่เศรษฐกิจที่ใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาทดแทนมนุษย์คนอเมริกันส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าระบบอัตโนมัติที่ทำงานจะเพิ่มความไม่เท่าเทียมกันระหว่างคนรวยและคนจนโดยไม่คำนึงถึงวุฒิการศึกษาและจะไม่ส่งผลให้เกิดงานใหม่ที่มีรายได้ดีกว่ามันจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงของงานส่งผลให้หลายคนไม่มั่นใจในแนวโน้มเศรษฐกิจระยะยาวกลัวการสูญเสียรายได้อย่างกระทันหันไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจการเงินความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดยดัชนีตัวชี้วัดต่างๆเช่นการชะลอตัวของอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ลดลงการว่างงานที่เพิ่มขึ้นบ่งชี้ถึงภาวะถดถอยที่ใกล้จะเกิดขึ้นขณะที่นักเศรษฐศาสตร์เตือนสัญญาณที่ชัดเจนว่าการหยุดชะงักการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจกำลังทำให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงเสียงเรียกร้องปัญหาการว่างงานผลผลิตภาคอุตสาหกรรมกำลังหดตัวตัวชี้วัดทั้งหมดชี้ไปที่ภาวะตกต่ำอย่างรุนแรงที่อาจจะนำประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างเต็มรูปแบบในปีนี้ 2067 หรือก็เร็วๆนี้ข้อ 14 ความเสื่อมโทรมของสภาพโครงสร้างพื้นฐานและสภาพเศรษฐกิจนะฮะผมเอากราฟให้ดูนะครับท่านผู้ชมเป็นกราฟสถิติอายุเฉลี่ยและอายุไขเฉลี่ยของโครงสร้างพื้นฐานในอเมริกาที่หลายอย่างใกล้หมดอายุเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นสะพาน รางรถไฟท่อน้ำประปาส่วนเขื่อนทำนบกั้นน้ำและโรงบำบัดน้ำนั้นอายุการใช้งานเฉลี่ยเกินอายุขัยเฉลี่ยไปแล้วก็คือว่าโครงสร้างทุกอย่างในเรื่องการก่อสร้างสาธารณูปโภคทุกอย่างอเมริกาเจ๊งหมดแล้วพังทลายหมดไม่มีเงินมาซ่อมแซมหรือสร้างใหม่โครงสร้างพื้นฐานอเมริกาที่เคยสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่มานานกว่า 60 ปีเช่นถนนสะพานทางรถไฟท่าเรือโครงการไฟฟ้าเขื่อนระบบท่อน้ำประปาอยู่ในสภาพเก่าทรุดโทรมจากรายงานโครงการสร้างพื้นฐานล่าสุดเมื่อปีที่แล้วปี2ปีที่แล้ว 2564 ของสมาคมวิศวกรโยธาแห่งอเมริกาตอนนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมเขาให้เกรดเรตติ้งโครงสร้างพื้นฐานอเมริกาภาพรวมอยู่ในระดับ C ลบนี่คือประเทศอันดับหนึ่งของโลกที่อ้างว่าตัวเองอยู่ยิ่งใหญ่สุดในโลกแต่โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดอยู่ในระดับ C ลบรายงานของสมาคมวิศวโยธา ระบุว่าถนนหนทางทางหลวงในสหรัฐเริ่มมีสภาพที่ย่ำแย่สะพานที่ทรุดโทรมระบบน้ำที่เสื่อมโทรมขณะที่รายงานของนายพอลเอวอลเกอร์อดีตประธานคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐประเมินว่าอเมริกาจำเป็นต้องลงทุนงบประมาณเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานใหม่เป็นเงินมากกว่า1ล้านล้านดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็นงบซ่อมแซมสะพานที่จำเป็นมากกว่า 200,000 แห่งทั่วประเทศคิดเป็น 33% ของสะพานทั้งหมดที่จำเป็นต้องซ่อมสร้างใหม่อย่างไรก็ตามอเมริกากลับขาดแคลนงบประมาณเพราะภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวจากค่าใช้จ่ายต่างๆที่รุมเร้าดังที่กล่าวไว้แล้วขณะเดียวกันจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นก็ทำไม่ได้ประการสุดท้ายท่านผู้ชมครับข้อ 15 อเมริกากำลังตกอันดับความก้าวหน้าทางสังคมที่เขาเรียกว่า social progress เมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในทั่วโลกอเมริกาขณะนี้ตามหลังประเทศความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจต่ำกว่าเช่นเอสโตเนียสาธารณรัฐเช็กไซปรัสกรีกรายงานล่าสุดออกมาเมื่อ 2563 ระบุว่าดัชนีความก้าวหน้าทางสังคมซึ่งประเมินประสิทธิภาพทางสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศโดยไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางเศรษฐกิจใดๆนายไมเคิลกรีนประธานของสถาบัน Social Progress Imperative เปิดเผยว่าจาก 163 ประเทศมีอเมริกาที่มีคะแนนโดยรวมลดลงมากที่สุดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาซึ่งน่ากังวลถึงการก้าวถอยหลังในพื้นที่เชิงลบของอเมริกาท่านผู้ชมครับผมพูดมาตั้งนาน 15 ข้อมันเห็นได้ชัดว่าประเทศสหรัฐอเมริกาที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองมาถึงจุดนี้ได้ยังไงทุกวันนี้คนอเมริกาและนักการเมืองดูเหมือนว่าจะยังคงไม่สำเนียกถึงปัญหาวิกฤตความถดถอยดังกล่าวยังคงดื้อรั้นนำพาประเทศและสังคมไปในทางที่ผิดไม่ปรับตัวแก้ไขวิกฤตปัญหาเหล่านี้ที่ต้องอาศัยความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งแนวทางแก้ไขที่สร้างสรรค์และความกล้าหาญอย่างมากท่านผู้ชมครับถ้าชนชั้นนำของอเมริกาและชาวอเมริกันยังหลงอยู่ในวังวนและวัฏจักรแห่งความเสื่อมแบบเดิมๆแสงสว่างของอนาคตของอเมริกามหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกคงต้องริบหรี่ลงทุกๆทีและที่ผมสรุปท่านผู้ชมฟังวันนี้ไม่ใช่อยากจะชี้เห็นปัญหา และแนวโน้มความตกต่ำของอเมริกาแต่เพียงอย่างเดียวถ้าเรานำปัญหา 15 ข้อของอเมริกาไปสะท้อนในบ้านเราประเทศไทยสังคมไทยเราเห็นได้ว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับคนอเมริกันก็จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยได้เช่นกันความล่มสลายต่อความไว้วางใจต่อสถาบันหลักและระบบการเมืองประเทศไทยก็มีเช่นกันปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยคนจนที่เพิ่มขึ้นสัดส่วนคนชนชั้นกลางที่หดตัวก็เป็นอย่างนั้นแล้วทุกวันนี้ภาระหนี้ครัวเรือนระดับสูงไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อรถยนต์หนี้บ้านและเงินกู้ยืมการศึกษาเราก็เป็นแบบเขาระบบการศึกษาที่ล้มเหลววิกฤตของแนวคิดสินเชื่อเพื่อการศึกษาเราก็เหมือนเขาการสูญเสียแนวคิดและความถดถอยเรื่องความรักชาติโดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่เราก็เช่นกันปัญหาการก้าวสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุแก่ก่อนรวยไม่ใช่รวยก่อนแก่เราก็เป็นเช่นนั้นจริงรวมไปถึงการที่เราต้องพึ่งพาโครงการสวัสดิการของรัฐบาลการค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่แพงขึ้นเราก็เจออยู่แล้วปัญหาการจ้างงานที่ซบเซาเงินเดือนและค่าจ้างไม่ได้รับการปรับขึ้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในประเทศไทยปัญหาความไม่มั่นคงของตลาดแรงงานจากการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจที่ใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาทดแทนมนุษย์เป็นต้นเราก็เป็นเช่นนั้นปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้าอยู่ทุกประการเราต้องรีบแก้ไขมิฉะนั้นเราอาจจะมีชะตากรรมที่อาจจะเลวร้ายกว่าชาวอเมริกันก็ได้ครับ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม